คำถามจากคุณอภิสิทธิ์มั่นใจนะคะ ทำไมพระป่าพระบ้านต้องแตกแยกกันด้วยครับ ทั้งๆที่เป็นสาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
แยกกันด้วยหรือ <coughs> มันไม่ได้แยกกันหรอกที่มันแยกก็เพราะเรานั่นแหละแยกเอง นะ อยู่เนี่ยก็มีทั้งพระป่าและพระบ้านนะ ครูบาทุยเป็นพระบ้าน เรียกว่าเป็นมหานิกาย ครูบาดลเป็นธรรมยุต นะเห็นไหมยกตัวอย่างอยู่ด้วยกัน และอยู่เนี่ยทั้งพระป่าและพระบ้านอยู่ด้วยกัน ไม่เห็นจะแยกเลย นะหรือว่าเราเป็นคนแยกเองนะอยู่นี่ไม่แยกนะ บ่อน้ำพระอินทร์ไม่ได้แยกนะ แม้แต่ลงอุโบสถก็ลงด้วยกัน ไม่ได้แยกถือพระธรรมวินัยอันเดียวกันไม่ได้แยกที่นี่ไม่แยกนะที่นั่นก็อย่าแยกนะเข้าใจไหมนะที่เราเห็นว่ามันแยกเพราะเรานั่นแหละเป็นผู้แยกเองนะที่เราเห็นว่ามันแยกที่เราเห็นว่าพระป่ากับพระบ้านแยกกันเพราะเรานั่นแหละแยกเองแต่ที่นี่ไม่ได้แยก ไม่แยกเลย